ความล้มเหลวไม่ได้มีแต่ข้อเสีย คนที่ทำความผิดพลาดหรือพบกับความล้มเหลว ไม่จำเป็นที่จะต้องพ่ายแพ้เสมอไป เพราะทุกคนล้วนแล้วแต่เคยทำผิดพลาดกันทั้งนั้น จริงไหมคะ แต่หากเรายอมรับและรู้จักเรียนรู้จากบทความล้มเหลว มันจะทำให้ตัวเรากล้าที่จะก้าวหน้า กล้าที่จะเรียนรู้จากความล้มเหลวนี่แหละค่ะ มาดูกันว่าเราสามารถเรียนรู้และก้าวหน้าจากความล้มเหลวได้อย่างไร 1. เราต้องมีความกล้าเสี่ยง บางคนกลัวความล้มเหลวจึงไม่กล้าที่จะก้าวออกมาจากจุดที่ตัวเองยืนอยู่ แม้ว่าจะไม่มีอะไรผิดพลาด แต่ก็เท่ากับไม่มีอะไรก้าวหน้าในชีวิต เพราะไม่เคยลองเสี่ยงหรือลองทำอะไรใหม่ๆเลย ดังนั้นจงเปิดโอกาสให้ตัวเองได้เรียนรู้ เพื่อก้าวไปสู่บทเรียนของความสำเร็จในวันข้างหน้า 2. ล้มบ้างก็ได้ ไม่มีใครที่จะสมบูรณ์แบบไปทุกอย่าง วิธีง่ายๆ เมื่อเราเข้าใจความผิดพลาด เรียนรู้ว่าสิ่งไหนที่ทำดีแล้ว สิ่งไหนที่ควรทำให้ดีกว่าเดิม และสิ่งไหนที่เราไม่ควรทำ ก็จงใช้ความล้มเหลวให้เป็นบทเรียนเพื่อทำให้ดีขึ้นดีขึ้นในครั้งต่อไปนะคะ ประสบการณ์คือครูที่ดีที่สุด คุณควรจะยอมรับความล้มเหลวว่าเป็นครูของคุณด้วย เพราะหากคุณไม่เคยทำอะไรผิดพลาดเลย ก็จะไม่มีทางรู้หรอกว่ามีข้อเสียอะไร และจะต้องปรับปรุงอะไรบ้าง เพื่อที่จะให้ตัวของคุณได้พัฒนาไปสู่ความสำเร็จในที่สุด และอย่าลืมเผื่อใจไว้ล้มเหลว ไม่มีความสำเร็จใดที่ได้มาแบบง่ายๆ มันจึงเป็นโอกาสดีที่จะทำให้เราได้มีโอกาสที่จะเรียนรู้ ถึงแม้ว่าบางครั้ง ความล้มเหลวจะเป็นบทเรียนราคาแพงไปบ้างก็เถอะ แต่เชื่อว่ามันเป็นพื้นฐานสู่ความสำเร็จในอนาคต ครูมิย่าขอเป็นกำลังใจให้กับผู้ฟังทุกท่านนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ของครูมิย่าอย่าลืมกดแชร์กดติดตามให้กับครูมิย่าด้วยนะคะ และขอบคุณที่มาฟังพอดแคสต์นะคะ สวัสดีค่ะ